Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Yo empiezo con mi bom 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 bom. Pero tu col, vete dame el go. Si tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
นี่ท่านแบงค์ไปทำอะไรมา ท่อถึงได้ขาดขนาดนี้
รีบรีบรีบ
รีบไปกินหลีเป๊ะ
ฮะ
รีบเรียดดิ
เอ้ย หลีเป๊ะหลีเป๊ะ
รีบไปกินหลีปิ
กินหลี ครับ
<laughs> อะไรหลีปิ
ตัวตัวฮาของกลุ่มเลย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อย
กะหรี่ปั๊บ
มันทำไมมันถึงขาดขนาดนี้เนี่ย
โย
มันเหมือนมันมันขาดเลยเลยนะ
ทางกลุขระ หลุมบ่อขับตกขึ้นลักหน้าลูกสัน
ไม่ไม่ใช่ไปไปไปซ้อนหลีมาเนาะ
มองไม่เห็น
<laughs> ดู อันนี้คือหลุดออกเลยนะ มันไม่ใช่ว่าแบบเหลือติ่งเหลืออะไรเลยนะ
ตอนแรกมันก็หักมาตอนไปที่ทริปทริป
หลุดเลยอ่ะ
ตอนไปทริปไอ้บุรีรัมย์อ่ะ
เออแต่ว่าพูดถึงว่า
เหลือแต่ขายึดตรงนี้ไว้
เขาถอดท่องไปให้ทางเดี๋ยวยังเชื่อไหมว่าดีเลยเนาะ
ตอนไปทริปบุรีรัมย์มันก็ขาดนิดนึงแล้วทีนี้ก็ไปให้ร้านเขาเชื่อมใส่เขาเชื่อมมาดีแล้ว
อ่า อ๋อ เชื่อมมาแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหม
ครั้งนึงแต่อันนี้น่าจะอัดเกินไป
โอ้อันนี้เป็นลวดไทเทเนียมใช่ไหมครับ
อันนี้
ฮะ
หาซื้อข้างทาง
เอาเหรอ
เขาขายกิโลกิโลละ
เป็นลวดไทเทเนียมสั่งมาจากไอ้ดาวอังคารเลยดิบ่
ขายกิโลละเจ็ดสิบบาทเราใช้อยู่
เฮ้ยอย่าไปเขย่ามากนะมันก็หลุดลง
เอามันจะไม่
เราใช้อยู่แค่เม็ดเดียว
อ๋อ มันมีน็อตอยู่ตรงนี้ก็ว่าทำไมมันไม่หลุดหลุดออกมา โอ้ โหดโพด สุดโพดนี่
สุดของกลุ่ม
ป้า นี่หอดลวดหอยเนี่ย
อ๋อโถดิ
ไม่มัดมันก็หลุดไปแล้ว
แต่ปนนี่ยังขี่มาหาหมูเสียได้เราใจรักอีหลีได้พูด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 
สุดของกลุ่ม
ฝ้าวไปกินหลีว่าสั่นขี่
ไม่ใช่กะหรี่ปั๊บ
ตัวโน้นกะหรี่ปั๊บ
อีสานมันอร่อย
อ๋อ
โดนกะหรี่ปั๊บทางไหนล่ะ
นะ
กะหรี่ปั๊บอำเภอไหน
ตอนขี่ไปที่ไหนนะไปภาคอีสานน่ะนะ
ไก่นึ่งเกียร์
ขาไปไปก็ไป ร้อยเอ็ดเนี่ยโพนทองนั่นแหละ
เข้มเข้ม
ไปหลุดอยู่โพนทองเหรอ
ไม่ใช่ขาไปไม่เป็นไรขากลับมันจะเป็นช่วงน่าจะช่วงเข้าเมืองพลอ่ะรู้สึกมัน
อ๋อ
ท่อมันเริ่มสั่นๆละก็จอด
รีบรีบไปซื้อหม่ำเมืองพลนะดิ
ขากลับขากลับนี่กลับบ้านความมันสายออกบ่ายสามไงถึงบ้านสี่ทุ่มมาหลงทางที่ปากปากบ้านโพอีกมาหลงทางแยกบ้านโพ
<laughs> อ๋อ สุดพูด ท่านได้แต่ใดมาเนาะแนวยึดท่อนี่เนาะ
เนี่ยที่ท่อเลย
ไทยประดิษฐ์ดีหลีปะ โอ้ก็ฮาฮาไปครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นท่อชำรุดนะครับ ก็หยอกล้อกันพอ มีรสชาตินะครับนี่ หลุดก็ต้องซ่อมแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวแบงค์จะไปเชื่อมอยู่
ปิดเดียวอะ จะเล่นปิดเลยซื้อ
เชื่อมไทเทเท่าไหร่เนี่ย
ไม่จะซื้อไส้กรอกเซเว่นเซเว่นปิด
เชื่อมไทเทแพงไหม
เห็นหน้ามันเชื่อม
เออ
ไม่รู้ว่าอาร์คอนหรือว่าเชื่อมธรรมดา
เคยเชื่อมมาครั้งหนึ่งเชื่อมราคาเชื่อมเท่าไหร่
ตอนนั้นไปหลังร้านมันปิดห้าโมง
อืม
มันเชื่อมก็เขาเชื่อมสามร้อยบาท
อ๋ออันนั้นคือราคา
ไปร้อยเดียว
ราคาหลังร้านปิด
แล้วราคาหลังร้านปิดนอกเวลาเนาะ
ร้านปิดแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นในเวลาก็อาจจะสองร้อยก็ได้ อืม ใครที่มีประสบการณ์ท่อขาดนะครับแนะนำร้านได้เลยนะครับ เชื่อมท่อไทเทนะเพื่อนๆดูดิ
อันนี้ไม่เชื่อมเชื่อมร้านชาร์จ
อาการหนักเลยอะหลุดเลย
ตอนนี้อยู่มันอย่างเดียว